For science!
บ้านเกิด
skin ผมก็จี๊ดพอตัวแล้วเนี่ย คนแรกไม่เห็นคนสองไม่เห็นคนที่สามวิ่งไป
skin ใหม่ไอ้นี่
บนบน บนหัวเราที่หนึ่ง
เออแต่เราลงเร็วกว่า เหตุใดถึงให้สไนกับฉัน
First blood already. That's what happens when you get too excited.
บนหัวขุดบานเลย สองสามตัวได้ กูถอยแล้ว
Get ready. There's an enemy
เหลือเข้าหกสาม
Shooting! Reloading.
โอ้ยกดผิด
อุ้ยมันวิ่งมันวิ่งแหลก <laughs> คนแหลกยี่ยิงตามไม่ทันเดี๋ยววะชั้นบน ชั้นบนเลดยังไม่น่าได้คิวไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ มันไม่มีเกาะวะ
โอ้บ้านนี้ฟาร์มไปแล้วว่ะ
มันจะ
I have eyes on the enemy.
มันยังไม่กล้าเดินออกกันมาเลย โอเค
เนี่ยเกาะอะไรดีเฮ้ย
ออกหน้าบ้านพี่
โอ้โหสามศูนย์กูไม่โดนสักนัดเลย
Taking fire.
ยิงมาดิ
เฮ้ยโดนสองเมตรแล้วจะน็อกตัวหนึ่งตัวนี้ เข้าเนื้อ
Tossing jump drive.
แปดสิบอ่ะ
เย่อยู่บนหัวเลย
ไม่ได้ไม่มีเกาะ
เฮ้ยโอ้ย คอยข้าง
Target down.
ๆนี่นี่ โอ้
ติดพี่ฮอน
อืม
Your lucky day. I've got you.
ตรงไหน
อะไรคือการ ไม่มีกระสุน
Extended energy mag here.
ติดพี่ฮอนใช่ป่ะข้างนอก
Level two. Extended light mag here. Level two.
เราคนอีกมาเลย
ไอ้นี่ตายแล้วเหรอไลลาย
อ่าผมยิง
เล่นป่ะ เยอะมาก
เอ็นจี้เหรอเล่นเล่นเล่น
อืม กูเล่นไรกับ ลูกสอง
เฮ้ย
รถ รถบนบนบน
Open up shop and shut them down.
ระวังระวังจะมา
ขโมยของต้องรีบขโมยของ
Hop up here.
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Turbocharger.
อ๋อเห็นละ โอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลวิงแมนมีฮอป บ้านนี้มีเกาะฟ้า
ไม่ใช่วิงแมนเสียงไม่ใช่วิงแมนบ้านไหนบ้านไหนตรงไหน ข้างหลังข้างหน้าเนี่ย
บ้านนี้บ้านนี้เกาะฟ้า
มีเลือดมั้ง
เลือด มีอันเดียว
I see an enemy over there.
แต่มีชิล
เข้าหัวเก้าสิบร้อยแปดสิบ
Reloading.
ตัวไหนอยู่ไหนละตีหนึ่ง
Target over there.
โดนไปร้อยแปดสิบตัวหนึ่ง
Activating jump drive.
แม่งดวงโคตรดีเลย
ตีพี่ยังไม่พร้อม
ถอยไปไหนไม่ทราบเอ้ยอยู่ตรงนั้น
Enemy
กอแตกตัวกอแตกตัวกอท้องแตกสวย
Reloading.
น้อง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 
กอแตกตัว ตาย
Whole squad down. Now let's see what they left us.
ดวงมัน โคตรสวยอ่ะดวง ดวงแบบเมื่อกี้
Ten seconds. Ring's close. Unless you're looking for a wee sunburn,
ผมกล้า พูดเลย
ก็มีของ
best keep your wits about you.
อืมมันจนจังอะ
ยังมีขอทอง
นี่ไม่งอย่างจนเปรี้ยวจัด
We're all outside the... Recharging my shield.
ไม่ไม่มันดวงสวยเอง ผมผมตกใจในการ กระทำตัวเอง
Energy ammo here.
อยากได้ลูกซองใครเจอลูกซองแปลกๆไหม
อ่าพี่พี่
โอเค
พี่พี่ว่าแม็กซี่ก็ได้
ไปดูที่เสาผมดิ
ไปหนามมวยดิ
เปลี่ยน ที่เต็ม
พี่ดูเสาผมก็ได้
หนามมวยไม่น่ามีคนรับไปนี่ดีกว่า
Fancy a stroll this way?
ตรงเนี้ยนัวบอกเลยว่านัว
ไอ้จังหวะมันโดนเก้าสิบเก้าสิบผมตกใจเลยเฮ้ยกูทำได้ไงวะ ถ้ามีพร้อมหน้าบอกเลยล่วง
ให้เอาเลือดใหญ่ปะเลือดใหญ่
อ้าว ฉันไม่มีเลือดเลย
แลกแลกกับเลือดเล็กอ่ะ
ไม่มีเลือด
เลือดเล็กไม่มีเลยเลือดเล็กมีอันเดียว
ไม่มีเลือดน่าจะตาย ไม่มีเลือดน่าจะตายไปแล้วนะครับตอนนี้
ดีจริงเลย ไป
อ้าวแม็กซ์
Massive shotgun here.
นี่ผมยิงไปสองตัวแต่แต่ผมยิงไปห้าสามห้าห้าร้อยยี่สิบห้าเลยวะ
ออนโซโล่อยู่นะ
สเกลอะ
ผมได้ร้อยแปดสิบจากตัวเมื่อกี้
ออนมันติปุ๊บหรือกูสโมกไปเลยตอนนี้
ปกติปกติผมใช้ skin Wingman คอพี่ฮอนอยู่ดีเปลี่ยนมาเป็น skin หลักแม่งเลย skin แรกเลย ต้องมี skin แล้วกู
อื ม
ด้านหลัง
ตรงไหน
ประมาณนั้น เราดักไล่นะ
ในท่อเหรอในถ้ำเหรอ
เราดักไอ้ท่อได้ไหม
เออเข้าลงไปในท่อดีกว่า
แอร์ไซด์ลงไป ลงตรง โน้นก็น่าจะ
Let's see what we have over here.
ตรงโน้นไม่ที่ลง ที่ ที่ปิดประตู ปิดประตูไหมเดี๋ยวยิงเข้า มีเกมนี้ถือปืนด้วยนะ
New kill leader? Interesting.
ตามแล้วนะ
เลขแปดที่
ข้างใต้ตีนมั้ง ไม่ใช่คิดเอง
มีนะมีนะ ระวัง
คิดไปเอง ไอโดเปิดไปในเพลงอะ <chuckles>
ใช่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 
ฟังทั้งวัน
เจอแล้วเจอแล้ว หลักการเข้าเลย มันฟาร์มอยู่มันฟาร์มอยู่ใครมีปืนระยะไกลมั้ย
ไม่มีมีแต่แมน
เออ ฉันมีสามส่วนหนึ่ง แต่ว่าไม่มีสะโพก ได้เห็นแล้วว่า
ยิงเลยยิงเลยออนอันติ อันติออน
ปกติแล้ว
ด้านเข้าเลย
ต่อออกมา
นี่ตัวที่ตอนแรกมันคือตัวแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
โดนโดนทิ้งมาแล้ว โดนทิ้งมาแล้ว
Target over there.
สองรอบ
เฮ้ยมันโดดไปตัวเดียวนะแล้วบังกะลอไปไหนอ่ะ
มันก็รอหน้าตัวเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ไม่น่าใช่โอเค
ไหน
อยู่ในนั้นหมด
เมื่อกี้เป็น
จะตามจริงเหรอ
เมื่อกี้
อยู่ในนี้หมดแหละไม่ใช่บังกะโลไม่ใช่บังกะโล
กระโดด
ผมเห็นเห็นมีออกเทนลงมาก่อน เออเขาไม่อยู่เหรอ
มันป้อม
อยู่นั่นมันก็อยู่
ไม่อยู่ในบ้านอยู่ปะวะ ดูดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปโน่นเหรอ
เออ
บังกะโลนะ
สามตัวหนึ่งกูแม่งไม่มีของแต่ง
น่าตามหาออกเทนอยู่บังกะโล
เลขจัด
Round two. Beginning ring countdown.
ไอ้สกินไนที่วะเป็นไฟด้วย
Replicator being delivered.
ซื้อ
Replicator incoming.
ลงไฟเสร็จแล้วได้แต่สีม่วงนะอีกอีเวนต์ฉลอง สี่ห้าปี
<chuckles> แต่ว่าสวยนะ
สี่สิบ
Extended sniper mag here. Level four.
ไกลใช่ไหม
Only the best for my friends.
ไกล
หนีขึ้นเหรอวะ
There's an enemy near me.
ข้างเลย
สามสาม
ข้างล่าง
โซนอยู่โซนอยู่
ก็แตกตัวหนึ่ง
ผมดักผมดักด้านล่างอีกทาง มันออกฝั่งโน้น
เก้าสิบ น้องหนึ่ง
คือไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
That was the last one.
Extended light mic here.
ไม่โดนระเบิด ฟัน
Heat shield here. Hold on.
ผมแท็กโดนระเบิดฟัน
โอ้ของมันเยอะเนี่ยทำไมมันอ่อนจังวะ
That makes me a little.
อ่านี่ของเยอะมันมันขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยเหรอวะ
เออ
อ่อนจัด
ไม่ไม่ชมว่าเราเก่งนะ
ไม่มันอ่อน
อืมเสียง
ของผมเปล่า
The trap is set.
กูไม่ได้ยินเลยตรงไหนอะ
Firing on subject. Taking fire.
ไม่ต้องมองเยอะ
Reloading. Placing an independent variable. Deploying a variable.
มาเท้านะ
Thermite out.
Shield
Gonna bash yourself. Here's a pick me up. Throwing jump drive.
Administering medical aid.
มันไปไหนวะเพื่อนไปไหน
นี่นี่
We do have thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
วาร์ปเพื่อน ไม่ทัน
Last one down. That completes the triumph.
อะไรอ่ะ
มาเลยพี่บอล
Prowler S M G here.
Healing my wounds.
โอ้ย
โอเคครับ
Shields recharging.
กองทอง เมื่อกี้ผมยิงจากซ้ายอย่างเดียวออกซ้ายมาโดนแน่นอน
We've got ten seconds. I hate to say it, but looting time's over.
กองสองติดตัวไปเลย
อะไรคือการที่สามศูนย์หนึ่งกับไอ้นี่วะนี่เอ้ยมีดาวว่าหาดาวว่าเนี่ย
เลิกคูณสองวะ
ข้างหลัง
Enemy.
บน
Delivering frag.
ฮอนเปิด skill ให้หน่อยรอรอตัวรอตัว
I think we could all use a pick-me-up.
อ๋อไม่ใช่
ฮอนชาร์จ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 ดู
ตรงนี้
บนหัวมี
Down to
โอ้อะไรวะเนี่ย บนหัวมันมีบนหัวเว้ยมันคอสกัน
My vision is clear. Incoming grenade.
ตัวที่บอลพี่
ดันดัน
Gas trap deployed.
คุมบ้านนั้นได้ปะ
ข้างบน
กูรอดแล้วตอนนี้
Vision is clear. Reloading.
ข้างห้องเขา
Enemy right here.
เฮ้ย
เว้ย
Reloading.
อุ้ยไม่น่าฮิว ทัน
Another squad down. Damn it, that hurt.
ชุบก่อนทุกคน
ตามไป
I'm down.
You are fortunate we are on the same team.
ตอนนี้ไอ้ฮิตชิวอยู่อยู่นอกวงไม่ไหวแล้ว
Recharging my shields.
เพราะเมื่อวานผมอยู่อยู่
อืม
Death will have to wait.
Rejuvenating.
ต่อยแม่งตายพอดีดวงโคตรดี
Freshening up with a Phoenix kit.
Recharging shields. Healing my wounds.
กูโดนยิงสองทางแม่งไม่ได้เล่น
ไปล่อแล้วก็โดนยิงยับยับเลย ของต้องวิ่ง มา
Death box here.
บอก
Hop,
อ่า
back here. Level four.
Deploying it.
อ่ะ
ระวังอยู่ข้างบนนะ
I bet we'll find something good here. Setting up a heat shield.
One minute. I'm deploying a heat shield.
Hold on, I need to heal.
Forty-five.
Healing my wounds.
ยาเล็กไม่มีคืออะไร
แต่เรื่องไม่มีอ่ะแบ่งได้
Need a wee rejuvenation.
อืม
จิตเรื่องมีปะ
คือได้มี
We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
Surrender shield cell here.
เฮ้ยเจอชาร์จไรเฟิลด้วย
Anyone need a pick-me-up? Rejuvenating. Ten seconds. The ring's close and we're cutting it.
ไหนก็ได้ ยิงระยะไกล
Well, close.
เข้าในบ้านแล้วแคมป์ได้ไหม
หา position ก่อน
ดี
We're all outside the ring and a wall of death is coming our way.
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวมันส้มพี่
เล่นโทรศัพท์อยู่
Package could be a deciding variable.
พี่อย่าปล่อยโอ้คือ
พี่เล่นโทรศัพท์อยู่โทษที
เมื่อกี้ผมกดตกมากเลยขวาขวา
อยู่นู่น
I have a subject in view. Far off.
ขวาเสียงที่ฮอนบอกเมื่อกี้
ใต้ตีน
มีคนอยู่ใต้ตีนมีคนอยู่ใต้ตีน
เอา
เราเข้าก่อนเข้าก่อนไม่ได้ไม่ได้เอาเอาถอยไหม
เออ
Introducing variable.
ถอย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 ยาวถอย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 ถอยฟังถอยฟังถอย
Variable.
ครับ
มันมีตีหนึ่งมันมีตีหนึ่งใจเย็นเราจะลงประกบ
Shields recharging.
เราค้ำไม่ให้มันเข้าวงได้
ช่างมัน
ก็พี่กรณ์ต้องแก๊ส
ไหนอยู่ตรงนั้น
อ้อมอ้อมอ้อมใจเย็น
มันค้ำยากจัง
เข้าเมื่อกี้ผมจะเข้า
รออีกตีหนึ่งรออีกตีหนึ่งใจเย็นเข้าวงไปดักเลยเราเล่นในวง
เออ
มันชิดยังของตี
ก็แตกตัวหนึ่ง
ของตีชิดยัง
Enemy there!
พี่ไม่เห็นนะดิ
นี่อยู่ตรงนี้กูค้ำตัวนี้ให้มึงดูทางอื่นดิ
เราเข้าวงเหรอเสียเปรียบไป
อยู่ช่วงไหนแล้วพี่ฮอนหลังเห็นแล้ว
อ่า
มาแล้ว
Spotted one.
มาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
บอกให้ถอยตอนแรกไม่เชื่อ
Trap set and waiting.
Deploying a variable. I suggest we do some research in this area.
เข้าเข้า อ้อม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 
The second one is one gas.
Being shot at.
Noxious gas deployed.
Up and away, Newty.
ออนชาร์จเลย
Unleashing my singularity.
ปั๊มก่อนแป๊บนึง
Recharging C M.
ไปแล้ว
Introducing a new variable.
ไอ้ดอนถอยออกมา
Another variable for the lab rats.
โอเค
เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
มาเล่นทางเมืองนี้มาเล่นมาเล่นเมืองนี้
Open supply bin over there.
ชนะเลย
Placing gas.
แล้วก็อยู่ข้างบนกำลังโดด
Taking damage.
อะไรซันจะตาย
Hands up.
ด้านข้าง ได้เลยรู้เดือด
ต้องหนึ่ง
Reloading. Subject down.
อะไรซันเนาะ
Shoot that. Enemy down.
ออนถอย
จีบี้อยู่กู
Jump drive set.
โอ้ยทำไมตกวะ
Charging my shield.
Placing gas trap.
จีบี้อยู่นี่
Away numpty right here.
ดูว่าต้า
จีบี้ก็แตกจีบี้ก็แตกจะตายข้างนอก
โดนมาเลย
เออมันโดนตีตัวเองตาย
One less variable.
ตีใหม่จะมาแจมแล้วเร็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 ว
Deployed. I kill.
Shields recharging.
Shields are
อยู่นู่นอยู่นู่น
subject spotted.
ขอปั๊มก่อน
ปาไปทิ้งกัน
Healing up.
มาเนี่ย
I spy an enemy.
แก๊สกัน ก็แตกเขาก็แตก
Reloading. Recharging my shield.
Beware. I've added a variable.
ต้องหนึ่งออนชาร์จออนชาร์จออนชาร์จ
เตะตาย
My vision is clear.
โอเคเหลือตัวเดียวแล้ว
Any fashion,
ตัวเดียวเข้าสามห้าแล้ว
Oh, I'm the new kill leader. Ah, well, that beats me a little.
เออผมเอารัดไรเฟิลมายิงแค่หก damage
You are the Apex Champions.
อะไรอ่ะ